นำท่านผู้ชมมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ มาดูลูกโทษที่จุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะบาร์เซโลนา คนแรกครับจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านยิงก่อนนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดครับอยู่ที่บอล แรดฟอร์ดฟอร์มกำลังร้อนแรงแล้วครับตอนนี้ครับเจอกับทางด้านของมาร์คอังดาทาเซเกนครับ แรดฟอร์ดเจอทาเซเกนครับโยกไปซ้ายขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับไม่พลาด เอาละครับมาดูคนแรกของทางฝั่งบาร์เซโลนากันหน่อยครับ ศูนย์ดาอันดับหนึ่งของทีมครับอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เลวานดอฟสกี้เจอดาวิดเดกาครับขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นิ่มๆเหมือนกันครับมาตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แอนโทนีครับเจอกับแทเซเกน แอนโทนียิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับแทเซเกนไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้ครับ จอร์ดีอัลบาครับยิงจังหวะนี้ก็ไปคนละทางครับมา ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ คนที่สามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวาลเวกซอสล่ะครับโอ้โห สัดเข้าไปตรงกลางครับขึ้นนำสามสอง คนที่สามของบาร์เซโลนาครับ อันซูฟาติยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เสียบคานเข้าไปเลยครับฟาติ มาดูคนที่สี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรูโน่ ฟาร์นันด์ครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำ โยกไปซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห มายิงได้เสียบเสาดีจริงๆครับบรูโน่ครับแต่สเกนไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้ เฟรานตอเรสครับคนที่สี่ของบาร์ซ่าแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โหเอาละครับ เดกา super save ครับจังหวะนี้ แล้วคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ ซาบิเซอร์ครับ เจอแต่เซเกนแล้วยิงนี่ปัดได้ครับโอ้โหเอาละครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับแต่เซเกน แต่ต้องมาลุ้นคนต่อไปของบาร์เซโลนาแล้วครับจังหวะนี้ครับ ไม่เข้าแพ้ครับแฟรงกี้เดยองเข้าเพื่อสู้ต่อครับ เจอกับเดกาครับแฟรงกี้เดินย่องแล้วครับโอ้โห มาเกือบปัดได้เหมือนกันครับเดกา คนที่หกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คาเซมิโลหูย มาหลอกขาตายไปเลยครับจังหวะนี้ครับ เอาล่ะครับเอาล่ะครับคนต่อไปของบาร์เซโลนาไม่เข้าแพ้นะครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับลาฟินยายิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห super save ของดาวิดเดกาแล้วครับจังหวะนี้ครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ครับ